มาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ท่านผู้ชมครับ ผมมาที่ปู่ตาบ้านพึ่งเนาะหรือว่าปู่ขุนหาญ2นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมก็ได้มาล่าสุดก็คือ กับป้าต่อยกับน้องน้ำนะครับผมเนาะก็ครั้งนี้ผมมาเป็นครั้งที่2นะครับแต่วันนี้ตั้งใจมาขอปู่โดยตรงเดินทางมาขอที่นี่ปู่โดยตรงเลย นะครับท่านผู้ชม กับปู่ตาบ้านพึ่งปู่ขุนหาญ2ครับท่านผู้ชม นี่ครับผมท่านผู้ชม ให้บอกกล่าวให้ขอเอานะครับท่านผู้ชมเนาะ บอกกล่าวขอเปิดเอาวันนี้จะมาจุดเลขธูปจะมาจุด เขย่าเซียมซี่2อย่างพ่อเดี๋ยวจะเบื้องตามจุดต่างๆเดี๋ยวเราค่อยไปส่องนะครับเดี๋ยวผมขอ มากราบมาไหว้ณจุดตรงนี้ก่อนที่จะสำรวจ ตามบริเวณจุดต่างๆนะท่านผู้ชมเนาะอันดับแรกคือมาขอปู่ก่อนนะครับผมนะท่านผู้ชมนะไปโอเคครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับผมนะครับ ก็วันนี้ท่านผู้ชม ลุยเดี่ยวนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ เท่าที่แน่ที่ผมเก็บอันนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ที่เก็บของเก็บหยังเมียนของเมียนหยังจะปัดหันปนีเพิ่นเนาะ ค่อยพ่อเลขถ้วยแก้ว3ตัวตรงๆเลยเดี๋ยวจังสิมาซองกัน นะครับเพราะว่าวันนี้ท่านผู้ชม คือโอ้โหเอาตรงๆเด้อ ข่อยแนมจังได๋ก็ว่าปู่ขุนหาญคักๆอีหลีเด้ แนมจังได๋ก็ว่าปู่ขุนหาญคักๆอีหลีแล้วนี่ หมู่เจ้าเบิ่งเอา นะครับ เดี๋ยวผมขอเอาดอกไม้ขึ้นก่อนนะครับ ก็วันนี้ลุยเดี่ยวเหมือนเดิมนะครับ มาขอโชคขอลาภเพิ่นกับศาลปู่นี่แหละท่านผู้ชม ปู่ตาบ้านผึ้งเนาะ เขาเรียกว่าปู่ตาบ้านผึ้งนะครับท่านผู้ชม เรียกว่าปู่ตาบ้านผึ้ง ปู่ตาบ้านผึ้งเฮานี่แหละ สิได้มาขอกัน เปิดเพิ่นละนะครับ หมู่เจ้าอธิษฐานเอาเด้อ อธิษฐานขอ ณ จุดตรงนี้ต่อหน้าทุกๆ ท่าน ท่านผู้ชมขอได้เลยนะครับ ขอได้เลย บอกกล่าวเพิ่นโลด เดี๋ยวข้อยสิพาส่องตามจุดต่างๆ นำ หลังจากที่ไหว้เพิ่นแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ หลังจากที่ไหว้เพิ่นแล้วสิพาส่องตามจุดต่างๆ หม่องหั้นหม่องนี้แน่ ผมก็ตั้งใจมาไหว้ที่นี่นะท่านผู้ชม ตั้งใจมาไหว้ ตั้งใจมาบอกกล่าวปู่นะครับ ตั้งใจมาไหว้โดยตรงเลย แต่ก่อนนี่ผมมากับทางป้าต๋อยเนาะ กับทางน้องน้ำกันสามคนเนาะ ช่วงนั้นที่ผมมาล่าสุดเนาะ แต่ว่าครั้งนี้ครั้งที่สองที่ผมมานะ ครั้งนี้ครั้งที่สอง เพราะช่วงนี้บ้านผมก็เริ่มจะทำเสร็จแล้วนะครับ ผมว่าถ้ามีโอกาสนะ เอาจริงๆ นะ มากลางคืนน่ะ จะโอเคนะ ผมว่านะ ก็ต้องมาสัมผัสบรรยากาศด้วยนะครับ สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เนี่ย คือไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ทุกท่านเด้อนะครับ ผมนี่ ผมเป็นคนคนหนึ่งที่เชื่อปู่ ที่เชื่อเด้ เชื่อปู่ เชื่อทุกศาลเลย ที่ไปขอ อีกาฮ้องออก ออก ออกปะติ แต่ว่าข้อยมีความรู้สึกข้อยอยากส่องเลขฝาเอ็มร้อยให้เบิ่งเด้อ อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่านึกจั่งใดบุ ซื้อเอ็มร้อยมาให้เพิ่น เอ็มร้อยให้ปู่ดูดนำแล้วเนาะ ปึ๊บ แต่ว่าอยากส่องฝาเอ็มร้อยให้อยู่นะครับ มาผู้เดียวก็ใจเย็นๆ เด้อหมู่เจ้าเด้อ ผมจะได้มากราบมาไหว้โดยตรง เซียมซี ไม่ใช่อันทุกครั้งที่ผมมาเขย่านะ CMC นี้ พระเพิ่นทำให้ เพิ่นเป็นพระอยู่ที่ในวัดธาตุ จู่ๆก็ เอา CMC มาให้ผม ไม่รู้นะหรือว่าเพิ่นยังดูผมคลิปผม เพิ่นก็เอามาให้ผม ก็เพิ่นก็เขียนหมายเลขมาด้วยอ้าว เปิดประทุนเลยณตรงนี้ โอ้ยเทียนไหมท่านผู้ชม ใจเย็นๆเด้อหมู่เจ้าเด้อ มาผู้เดียวก็ต้องเฮ็ดผู้เดียวเพราะว่า ลุยเดียวนะครับลุยเดียว เนาะเดี๋ยว ผมจะไปโค้งสุดท้ายอยู่นะโค้งสุดท้ายที่ปู่ขุนหาญ นะครับแต่ว่า โค้งสุดท้ายที่ปู่ขุนหาญนั่นแหละท่านผู้ชม มี FC บอกหลายท่านว่าให้ผมลุยเดียวเนาะ มาขอโชคขอลาภปู่โดยตรงเลย ยังหน่อยใส่ข่อย บอกกล่าวเลยนะครับท่านผู้ชมเด้อ บอกกล่าวขอเลยหมู่เจ้าตอนหน้าตอนเจ้าหน้าหมู่เจ้าแล้วปู่อยู่ในหน้าหมู่เจ้าแล้ว บอกขอเพิ่นต้องการอีหยังแบบใด มีความสุขจังใดมีความทุกข์จังใดครอบครัวเป็นจังใด ต้องการอีหยังจากปู่ต้องการสิ่งใดแบบใดให้ได้หาย โรคภัยไข้เจ็บหรือต้องการแบบใด คุณทรัพย์แบบใดบอกกล่าวปู่โลดครับผม เดี๋ยวเพิ่นก็สิรับปู่เองว่า เป็นแบบใดจังใดใดนะครับ ท่านผู้ชมเนาะ มาบอกกล่าวพร้อมกันครับผมท่านผู้ชมนะครับ มาขอโชคขอลาภที่ศาลปู่ตาบ้านพึ่งหรือว่า ปู่ขุนหาญสองเนาะ เดี๋ยวผมก็ต้องถามผู้เฒ่าผู้แก่ว่าที่มาที่ไปเนี่ยเป็นหยังคือได้รูปปั้นคือจังปู่ขุนหาญหม่องหันแท้หม่องทางบ้านดอนขามแท้แต่ยิ่งเราคันว่าเจ้าว่าพิมพ์เดียวกันเฮากะ เบิ่งเอานะครับท่านผู้ชมเนาะอ่ะ มาบอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับผมท่านผู้ชมเด้ออ่ะสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ตาบ้านพึ่ง หรือว่าปู่ขุนหาญสองนี่ล่ะลูกหลานเอิ้นจังซี่เนาะปู่เนาะ มื้อนี้ลูกหลานนี่ได้ลุยเดียวเด้อมาขอโชคขอลาภมาหาปู่ผู้เดียว ตั้งใจมาขอโชคขอลาภปู่โดยตรง ได้ซื้อ อาหารหวานข้าวนี่แหละปู่น้ำเนื้อนี่แหละมาให้ปู่มากราบไหว้ปู่นี่แหละโดยตรงตั้งใจมาหาปู่โดยตรงเลยโดยเฉพาะพร้อม มื้อนี้ปู่เอ้ย ลูกหลานเนี่ย หนุ่มอามคนเดิมนะปู่เด้อลูกหลานได้เฮ็ดเพจเนาะแล้วก็ได้เป็นตัวแทนของลูกหลานปู่ทุกคู่ทุกคน FC ทุกคู่ทุกคนที่เพิ่นติดตามลูกหลานแล้วก็เพิ่นก็เบิ่งปู่ณตอนนี้อยู่ตอนนี้เด้อปู่เด้อ มื้อนี้เนี่ย ตั้งใจมีผลประสงค์ก็คือสิมาขอปู่มาขอเลขเด็ดๆปู่นี่แหละมาขอของดีของดิบของดับของดีจากปู่นี่แหละ มื้อนี้เนี่ย สิมาจุดเลขธูปกับเขย่าเซียมซีเด้อปู่เด้อลูกหลานก็สิพา FC ทุกคู่ทุกคนลูกหลานปู่ทุกคู่ทุกคนเนี่ยพา ชมบารมีชมสถานที่หม่องนี้เป็นอันสิ้นศักดิ์สิทธิ์หม่องนี้เนี่ยให้เพิ่นได้เห็นทั่วถึงกันว่าสถานที่หม่องนี้เนี่ย ต้องจำเป็นหม่องต้องสร้างหม่องใดบูรณะหม่องใดแน่เพิ่นสิได้ มาสร้างมาแปลงซอยกันนะปู่เด้อ ถ้าเพิ่นสิมาสร้างมาแปลงได้กับเพิ่นก็ต้องได้โชคได้ลาภจากปู่หรือว่าได้ของดับของดีจากปู่ ถ้าปู่ให้สามตัวตรงๆพาเพิ่นได้มี เงินมีหยังนี่ปู่ได้โชคได้จากปู่แล้วเนี่ยเพิ่นสิมาสร้างมาแปลงหม่องนี้นะปู่เด้อให้สถานที่หม่องนี้เป็นอันที่น่ากราบไหว้ให้สถานที่หม่องนี้เจริญรุ่งเรืองนะปู่เด้อให้สถานที่หม่องนี้โด่งดังไปทั่วโลกนะปู่เด้อสาธุลูกหลานสิมาขอของงวดวันที่1นี่แหละที่ฮอดนะปู่เด้อ1พฤศจิกายนนี่แหละสพศ2567นี่แหละปู่ จัดให้เพิ่นโลด3ตัวตรงๆโลดนะปู่เนาะ ลูกหลานก็เป็นตัวแทนเพิ่นเป็นสื่อกลางเนาะก็สิมาขอโชคขอลาภจากปู่ ลูกหลานก็ได้เตรียมธูปมานำ เตรียมธูปมานำมาจุดโดยตรง แต่ว่าวันนั้นนะท่านผู้ชม ข่อยมากกับน้องน้ำกับป้าต้อยเนาะเห็นตัวแล่นเนาะ จะดับไหมล่ะ เทียนก็เลย เห็นตัวแล่นเนาะเหมือนนั้นเนาะ แต่ว่าบรรยากาศกลางเว้นนี่ก็ยังว่างเว้งเด้เงียบเงียบเด้ เอาตรงๆเด้เงียบเติบอยู่เด้ มึงเจ้าว่า บรรยากาศก็ว่างเว้งแล้วก็เงียบเติบพร้อมนะคือปัญหา มาปู่เอ้ย หลานคอยไว้มึงนี่เด้อ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภกันได้3ตัวตรงๆไปโลดปู่ งวดนี้ ท่านผู้ชมครับ ขอนั่งขัดสมาธิเด้อ มันพื้นที่มันขับแคบหม่องนึง นะครับมา เซียมซี่ขาเหย้าครั้งแรก ขาเหย้าหมองนีหมองแรกพร้อมเปิดประทุนพร้อมเซียมซี่นี่ นะครับขาเหย้าหมองนีหมองแรกพร้อม เบิ่ง ว่าสิได้ตัวใดแบบใดจังใดนะครับเดี๋ยวนับเบิ่งกันนะ มีหยังบ่ นะครับ เดี๋ยวเด้อผมนับก่อนนะว่ามีกี่ไม้อันนี้หมายเลข1นะครับ หมายเลข2หมายเลข3อยู่ไทยรับที่นี่ หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5หมายเลข6หมายเลข7หมายเลข8หมายเลข9หมายเลข0โอ้เป็นเขียนใส่ปากกาแดงมาอย่างดี หูกับหูน้อยหน่อยจะวออยู่ มา ปูเอ้ย ลูกหลานทินเมืองนี้ละ จบนี่มันนะพื้นที่มันแคบแคบ เอา อุ่นอ่ะเอี่ยวแน่กับอะไรนี่ท่านผู้ชมถ้าจะว่าโอ้คือบางอย่างมันไกลๆโลด ก็เมียนอยู่ดอกว่า ใครเนี่ยเฮ้ยปึกอยู่แล้ว ท่านผู้ชม มาบอกกล่าวไปน้ำกัน ขยอเซียมซี่ครั้งแรกมองนี่เด้อ ปูเอ้ยลูกหลานที่ขยอเซียมซี่เด้อปูเด้อ งวดนี้งวดวันที่1พฤศจิกายนนี้พ.ศ. 2567นี้เด้อปูเด้อจัดมาโหลด3ตัวตรงๆเด้อปูเด้อลูกหลานที่ขยอเทละไมเด้อปูเด้อสาธุ หมายแรกครับผมหล่นมาแล้วครับ ได้มาหมายเลข2ครับ หมายเลข2นะครับ เบอร์เซียมซีมันก็ขับแคบ ขยันที่2นะปูเด้อ โลน2ใหม่เลยพร้อมกันเลยไปที่นี่ นะครับ241ครับผม241นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ241ครับหน้าปู่ขุนหาญ2ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม241โอ้ปู่ท่านผู้ชมเลยมาบอกกล่าวปู่เด้อ มีความขลังคักศักดิ์สิทธิ์คักท่านผู้ชมนะครับ ผมเบิ่งจาก โตปูเนาะเบิ่งจากตามมองนีมกันเนาะ ผมว่าปูนี่มีความศักดิ์สิทธิ์คักอีหลี นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มีความ เอาตรงๆเรื่องคือสถานที่ตรงเนี้ย ผมไม่ลบหลู่นะท่านผู้ชมนะ ผมเป็นคนบ่ลบหลู่ ปู่บ่ลบหลู่สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ ไปสักการะเคารพกราบไหว้ทุกสถานที่เลยนะครับนี่ที่เขาเจ้าเป็นตัดใหม่ ตอนข่อยขี่รถเข้ามาเห็นเขาเจ้าเฮ็ดเฮียนหม่องนี้อยู่เฮ็ดเฮียนหม่องแถวๆนี้อยู่นี่ นะครับท่านผู้ชมเนาะ ธูปเดี๋ยวนะ ธูปดอกแรกไหม้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูเลขธูป เดี๋ยวเอาตรงๆนะท่านผู้ชมเด้อ ไม่แน่นะ ถ้าพูดตามความจริงนะ ผมไม่แน่อาจจะได้ลุยมากลางคืนนะมาขอโชคขอลาภกลางคืน มันต้องมีแบบมากลางคืนสักครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นงวดหน้าก็ได้เพราะงวดนี้เนี่ยน่าจะไม่ทันนะครับผมเนาะน่าจะไม่ทัน ถ้าเป็นงวดนี้ถ้าจะทันเดี๋ยวก็บอกว่าหามาขอบ่อยเกินเลขหลายตัวจังสีจังสันอีก เดี๋ยวก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมเนาะขอยก็บ่อยากให้มากมีมาด่ามาได้ยังแหมก้อนสิว่าแหม นะครับ บอกก้าวพลโดดมูเจ้านี่ต้นหนามูเจ้าแล้วบอกก้าวพลโดดครับ ขอเพิ่นเลยมูเจ้า ต้องการอีหยังท่านผู้ชมต้องการแบบใด หมู่เจ้าต้องการแบบใดต้องการค้าขายดีต้องการทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องการอ่ะ บอกกล่าว คอยกระตั้งดีนะ คอยเอาถุงท่านผู้ชม ผมตั้งดีนะเมื่อกี้เนี่ยผมเอาเซียมซีใส่ซึ่งมันแมะอยู่ตรงนี้ไหมท่านผู้ชม นี่ไหมมันแมะอยู่ตรงนี้ไหม มันก็เอ็นไปดีๆดิ นะว่าเป็นหยัง ว่าเป็นหยัง คิดเค หุยท่านผู้ชม ของจริง ไม้หล่นต่อหน้าต่อตาข้างบนเลย โอ้โห ถ้ามากลางคืนนี่นะ มีวิ่ง โอ้โหท่านผู้ชม ดีนะไม่โดนรถ เกือบไป เดี๋ยวเคสนี้ จบก่อนมาเคลียร์เคสนี้ เคสนี้เนี่ยกล่องธูปมันหล่น กล่องธูปเนี่ยมันเขียนว่า130ตรงนี้เลยมันหล่น นะ อันนี้ให้บอกไว้ก่อน นะครับ โอ้ท่านผู้ชมเมื่อกี้เกือบโดนรถ จริงๆนะ อ่ะเอางี้ เดี๋ยวเอากล้อง คอยเห็นเลขถ้วยแก้วแล้วซึ่งเลขนี่เอาตรงๆเด้อปานมาเขียนเลยปานมาเขียนไว้คอย ผมเห็นตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้ว นะครับเห็นตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้วแต่ว่ายังไม่ส่องดูเท่าไหร่นะครับพอไปเอี้ยวจีดีค่อยเห็นชัด ไปเดี๋ยวเอากล้องไปส่องดูเลยครับผมตรงนี้ครับเดี๋ยวค่อยมาดูเลขทูปครับผมไปครับ นะครับผมท่านผู้ชมนะ นี่แหละครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับกับปู่ขุนหาร2นะครับหรือปู่ตาบ้านพึ่งครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาดูเลขทูปนะครับท่านผู้ชมเด้อนี่ครับผมท่านผู้ชม ผมเห็นเป็นเลขถ้วยแก้วครับนี่ครับอย่างนี้เลยท่านผู้ชม แบบนี้เลยครับผมท่านผู้ชม ซึ่งเลขถ้วยแก้วเอาตรงๆนะ ผมไม่ได้เห็นแบบนี้นานแล้วนะครับท่านผู้ชมเด้อ คอยไม่ได้เห็นแบบนี้โดนแล้ว นะครับถ้าเอาตรงที่เราเห็นจริงๆนะผมเห็นเป็น827ชัดๆเลย นี่คือชัดเจนเลยครับท่านผู้ชมนะครับ ชัดเจน ตรงนี้เลย นะครับ เห็นท่านผู้ชม แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเด้อ สุขุสุขคนทุกท่านเลย นะครับ คือเห็นชัดๆเลยคือ827เห็นไหมขอรับแสงบ้างเห็นไหมเห็นชัดเจนวะ นี่คือชัดเจนท่านผู้ชมนะครับ ชัดเจนจริงๆนะครับไปโอเคณตรงนี้เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมเด้อ นี่ครับผม กับ ปู่ตาบ้านพึ่งหรือว่าปู่ขุนหาร2นี่บางหันนี่คอยตัวนี้มันล้มเนาะ มันตะกี้มันล้มนี่ ตัวนี้มันล้มเจ้า14มันเห็นเป็น130เนาะ130นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันตรงนี้นะครับ ว่าเป็นตรงไหนนี่ แล้วก็พื้นที่ท่านผู้ชมนะพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับ ตรงจุดตรงนั้นเอาถ้าพูดความเกียรติตามความจริงนะผมสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นศาลเก่าปู่ ตรงนี้นะ น่าจะเป็นศาลเก่าปู่เพราะว่าวันนั้นที่ผมอ้อมไปข้างหลังเห็นเป็นตัวแลนขึ้น นะครับนี่ สถานที่ตรงนี้ท่านผู้ชม แต่ว่า เห็นตรงที่นี้ไหม ตรงที่คล้ายๆเป็นแท่นอะ เนี่ยจะเป็นประมาณเหมือนคล้ายๆน่าจะเป็นแท่นเก่าปู่หรือเปล่า นี่เป็นแท่นโต๊ะวางหรือเปล่านี่ อันนี้ไม่ทราบนะอันนี้น่าจะเอาปูนทับ ไปเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เนาะท่านผู้ชม เมื่อกี้ไหมท่านผู้ชม เห็นไหม ตรงซ้ายมือท่านผู้ชมโอ้ยไม้มันหล่น นะครับ ตรงนี้ก็เอิ้นถูก เอียงก็เอิ้น ผมก็เอิ้นว่าเป็นเดมาวินเป็นผ้าเอิ้นเนาะ เอิ้นเอียงก็เจดีย์บ่สถูปบ่ท่านผู้ชม เป็นสถูปเก่าบ่ ตรงจุดตรงนี้ไหม ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะท่านผู้ชม สถูปเก่าหรือเปล่าหรือ เพราะสถานที่บางนี้ เราไม่รู้นะถ้า เพราะว่ามันเป็นของเก่าแก่เป็นของเก่าแก่ เราไม่รู้ว่าสถานที่ตรงนี้เคยเป็นอะไรมาก่อน นะครับเป็นสถานที่เก่าแก่มากๆนะครับนี่อ้อมมาด้านหลัง หวังว่าพ่อโตแรกดีต่อข่อย นี่คือด้านหลังปู่นะครับ ผมว่าองค์เดียวกันเลยมั้งคล้ายๆเป็นแบบตรงนี้ตรงนี้นี่ที่ผมเคยเห็นตรงนี้เนาะนี่ข้างๆตรงนี้ยังอยู่นะครับ คล้ายๆเป็น405หรือ485นี่แหละ หรือยังไงใครดูออก ตรงนี้เลยกูได้เบิ่งออก เอากล้องกลับไปดีนะครับผมนะเห็นไหม ตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมกระเบื้องไว้เป็นแนวทางนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมเนาะไปโอเคครับผมท่านผู้ชม นี่ไหมสถูปเก่านะท่านผู้ชมเนาะนี่ครับเลขทูบใกล้หมดหรือยังเนาะเลขทูบเนี่ยเดี๋ยวดูเลขทูบกันครับ เลขทูบเนี่ยไม่หมดแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่หมดแล้วแต่ว่าก็ต้องดูว่ามันเป็นยังไงแบบไหนนะครับ ถ้าให้ดูจากสายตาผมนะ ผมเห็นแรกๆเลยนะเป็น8 8 8 8อะไรนะน่าจะ881หรือเปล่า ถ้าไม่881ก็831เพราะว่ามันเหมือนคล้ายๆดูยังไงไม่รู้ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมจะวิเคราะห์วิจารณญาณในการรับชมเอานะครับเอ้ยไม่ใช่สิ884หรือ834ครับผมท่านผู้ชมนะครับหรือ334อะไรนะถ้าเห็นตามความจริงนะก็จะเห็นเป็น884หรือ834หรือ334นะให้วิเคราะห์ดูแล้วก็ดูไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านกันสุขูสุคนนะครับนะครับผมเนาะขอให้โชคดีทุกท่านเลยนะครับนี่เห็นไหม884ท่านผู้ชมนี่เนาะถ้าว่า884กับ834แหละเท่าที่หูเลยนะครับ เป็นประมาณนี้แม่นบ่มูเจาวาก็ลองเบิ่งเอาครับผม วิเคราะห์เบิ่งเอานะครับกับที่ศาลปู่ตาบ้านพึ่งหรือปู่ขุนหาญ2ครับโอเคเนาะโอเคครับนี่ท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมโอ้โห นี่ครับคือปู่ขุนหาญครับหมู่เจ้าเดี๋ยวคอยเอากล้องคอยจะเอากล้องไปไกลๆเด้อ อ่ะเบิ่งเอาไกลๆเพิ่น เห็นปะ เจ้าว่าคือปู่ขุนหาญปะ เหมือนเปียบเลยนะครับท่านผู้ชม เหมือนปู่ขุนหาญ2จริงๆ นะครับเหมือนมากแต่ถ้าดูตรงเนี้ย ตรงในเสื้อผมข่อยลืมซ่องเลขบางนี้ ที่ข่อยบอกว่าข่อยอยากซ่อง ขอโทษขออภัยนำ นะ นี่ครับ940นั่นแหละ940 940ครับท่านผู้ชม940ครับขอให้โชคดีครับ ไปท่านผู้ชมครับ ก็เอาตามนั้นดีกว่านะครับผมนะ นี่ครับกับศาล ปู่ตาบ้านพึ่งหรือปู่ขุนหาญ2วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมได้ลุยเดี่ยวนะครับมาขอโชคขอลาภคนเดียว ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆสุขุสุขคนขอให้ลูกหลานปู่สุขุสุขคนได้โชคดีเด้อร่ำรวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่1นะครับผมเด้ออ่ะโอเคครับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับว่าจะไปสถานที่แห่งไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันและอย่าลืมกดติดตามทางทีมงานด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต๋อยคนมีเซนต์น้องน้ำชาแนลบ่าวแพ็คชาแนลและพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับขอให้โชคดีนะครับขอสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมโชคดีครับกับศาลปู่ตาบ้านพึ่งหรือปู่ขุนหาญ2ครับผมสวัสดีครับ